それは ดีทุกทุกคนนะคะวันนี้แจ่ก็มีข่าวดีมาบอกอีกแล้วนะคะสําหรับคุณผู้ชายหลายๆท่านที่รู้สึกว่าพอเราอายุเพิ่มมากขึ้นเนี่ยมีโรคประจําตัวแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันหรือว่าใครที่อายุยังไม่เยอะแต่ว่าแล้วมีโรคประจําตัวแล้วหรือว่าจะมีปัญหาเรื่องเพศบางคนเนี่ยน้องชายของเราโอ้โหคุณขาไม่สู้มือแล้วอ่อนละทวยด้วยแรงเหมือนคนหมดเลี่ยวหมดแรงนะคะแล้วก็ยิ่งทําให้ความสัมพันธ์รักของแฟนของคุณเนี่ยมีปัญหาเพราะว่า เของคุณนั้น ไปไม่รอดนั่นเองนะคะวันนี้ตาก็เลยมีตัวช่วยดีๆนะคะที่จะมาแนะนําสําหรับคุณผู้ชายหลายๆคนด้วยเห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะเขาอยู่ข้างหลังเรานี่เองแต่ว่าถ้าเห็นไม่ชัดเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆตัวนี้นั่นก็คือแทดานผลิตภัณฑ์นะคะ Mountain Bird Coffee ซึ่งต้องบอกว่า Mountain Bird Coffee ตัวนี้เนี่ยในหนึ่งซองเขาจะอุดมไปด้วยสมุนไพรหลากหลายชนิดเลยที่จะช่วยในเรื่องของการบำรุงฮอร์โมนทางเพศของคุณได้เป็นอย่างดีนะคะตัวนี้เนี่ยที่หลักๆนะคะ ก็คือจะมีสมุนไพรนะคะที่มีชื่อเรียกว่า ปาลาไหลเผือกแล้วก็กระชายดำนะคะรวมไปถึงเกากกี้ด้วยต้องบอกว่าสมุนไพรหลกัหลกเนี่ยต้องบอกว่ามันจะช่วยในเรื่องของการบำรุงไปกระตุ้นฮอร์โมนทางเพศของเราทำให้เรื่องของเราหมุนเวียนดีนะคะแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยขึ้นนั่นเองนะคะและนอกจากนี้เนี่ยใครที่เป็นมีโรคประจําตัวตัวนี้นะคะก็จะเข้าไปช่วยกระตุ้นก้นฮอร์โมนในร่างกายของเราทําให้ระบบภายในร่างกายของเราเนี่ยทำงานได้เป็นปกติแล้วก็ใครที่ มีปัญหาตรงนี้แต่ว่าคุณเนี่ยเป็นโรคเบาหวานอย่างที่บอกว่าไม่ว่าคุณจะเป็นโรคเบาหวานความดันไขมันในร่างกายคุณสามารถทานตัวนี้ได้เพราะว่าเม n ท i r d Coffee นะคะเขาจะให้ความหวานแทนน้ำตาลโดยการใช้ซูคาร์โลนนั่นเองไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าถ้ามีโรคเบาหวานเนี่ยคุณจะทานได้ไหมทานได้แน่นอนนะคะดังนั้นใครที่มีปัญหาตัวนี้อยู่เอาตัวนี้ไปชงดื่มได้เลยนะคะหรือใครก่อนที่จะเมกเลิฟกับแฟนสาวของคุณก่อนที่จะมีความสัมพันธ์รักลึกซึ้งเนี่ยคุณสามารถ ชงดื่มได้นะคะก่อนที่จะมีความสัมพันธ์รักกับแฟนสาวของคุณ30นาทีก่อนมีเซ็กซ์นั่นเองนะคะง่ายๆเองนะคะแค่นี้ก็จะทําให้น้องชายของคุณที่ตายแล้วเนี่ยเขากลับมาฟื้นตัวสู้มืออีกครั้งหนึ่งน่นเนะคะใครที่สนใจนะคะผลิตภัณฑ์โอโหเอาลิ้นดอกไปทิ้งก่อนเลยผลิตภัณฑ์ m ม u ท t a i n Bird Coffee ตัวนี้นะคะก็สามารถสั่งซื้อได้เลยะคะ่ะ